เจนนิเฟอร์คิมนะครับเผยรายได้ช่วงโควิดเนี่ยเป็นศูนย์จากเมื่อก่อนหาได้ สาม เดือน สิบ ล้านนะครับ เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งนะครับได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับนักร้องสาวเจนนิเฟอร์คิมนะครับที่โดนยกเลิกงานไปหลายงานทีเดียวนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยหารายได้นะครับ สาม เดือนเนี่ยได้ สิบ ล้านนะครับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเป็นศูนย์นะครับ ล่าสุดเจนนิเฟอร์คิมมาเปิดเผยผ่านรายการคุยแซบโชว์นะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ โดยมี พี เค และคุณหนิงปณิตาเนี่ยเป็นพิธีกรนะครับพิธีกรนะครับ พี เค เนี่ยก็ได้ถามนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยกำเงินเป็นล้านเลยจากงานอีเวนต์ใช่ไหมครับ เจนนิเฟอร์คิมก็ตอบว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนฮอตๆนะครับ สาม เดือน สิบ ล้านเนี่ยเป็นอย่างนั้นเนี่ยตลอดทั้งปีนะครับ พี เค เนี่ยก็ถามต่อว่าเนี่ยณตอนเดือนนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ เธอก็ตอบว่าเดือนนี้เป็นศูนย์เลยนะ ตั้งแต่เขาประกาศโควิดจริงๆจังๆมาก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับพี่นะพี่ไม่ตกใจเพราะว่าสมัยพี่ร้องเพลงใหม่ๆเนี่ยพี่ก็เคยเจอแบบนี้มานะ ก็คือไม่มีงานถึง สองถึงสาม เดือนนะครับ มันทำให้ชินกับความไม่แน่นอนนะครับ และพีเคก็สัมภาษณ์นะครับ ล่าสุดเนี่ยบริจาค สี่แสน ตั้งใจไม่บอกใครนะครับ เห็นว่างานนี้มีงอนกับพี่ท็อปดารณีนุชด้วยใช่ไหมครับ พี่ไม่ได้งอนนะครับ แต่ว่าพี่รำคาญคนบ้าอะไรชีวิตมีความสุขแต่ไม่สงบสุขนะครับ ก็ไปหาความทุกข์นะ ก็พยายามไปเป็นจิตอาสา แล้วก็ประมาณว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะ ก็อย่างคุณท็อปและคุณก้องแล้วก็คุณชุชุดาภานะ ก็เป็นคนที่มีจิตอาสานะ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ พีเคก็สัมภาษณ์นะคะว่าเดือนนี้เดือนที่แล้วงานไม่มีพี่เล่นบริจาคกันตุ้มใหญ่ๆ กลัว กลัวเงินหมดไหม กลัวไม่มีกินไหมนะเจนนิเฟอร์คิมก็ตอบว่าเอาอย่างนี้ละกัน ถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ทำงาน สิบ ปีเลย อยู่เฉยๆ พี่ก็อยู่ได้ แล้วเงินก็ยังเหลืออีก ถ้าไม่ได้เยอะ แต่ แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้เงินเยอะอยู่แล้ว พีเคก็ถามว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่ใช้เงินวันละกี่บาทนะ เอ่อ เจนนิเฟอร์คิมเนี่ยก็ตอบว่าพี่เคยไม่ออกจากบ้านเกือบอาทิตย์แล้วไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาทนะ และนี่คือบทสัมภาษณ์บางส่วนนะสำหรับที่เจนนิเฟอร์คิมไปออกที่รายการคุยแซบโชว์นะครับ รายละเอียดอื่นๆเนี่ยลงมาอ่านที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ ก็คุณเจนนิเฟอร์คิมก็บริจาคช่วยเงิน แล้วก็ตอนนี้เธอก็บอกว่าเนี่ยไม่มีงานเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เอาเป็นว่าทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้เธอ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะสำหรับช่วงนี้นะครับ เพื่อให้ผ่านพ้นในช่วงโควิดนี้ไปให้ได้นะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ